ผมมองว่า คนพิการเนี่ยก็มีศักยภาพที่จะ ทำงานได้เทียบเท่ากับคนปกตินะครับเพียงแต่ว่า บางครั้งบางเวลาเนี่ยสถานประกอบการหรือห้างร้านบริษัทเนี่ยเขาอาจจะมองเราในมองคนพิการ ว่ามีข้อจำกัดในการเดินทางหรือ กิจวัตรประจำวันอะไรหลายอย่างนะฮะ ในส่วนนี้ครับที่มันเป็นอุปสรรคสำหรับคนพิการที่จะต้องเข้าไปทำงานนะแต่ในในส่วนตัวของคนพิการเองผมคิดว่า ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่อุปสรรคนะฮะ อุปสรรคที่จะเกิดปัญหาเรื่องงานสำหรับคนพิการเนี่ยหมายถึง การให้โอกาสมากกว่าอยากให้โอกาสสำหรับคนพิการได้แสดงความสามารถในการทำงาน
แม่ภูมิใจอะไรเงี้ยเพราะเวลาเงินเดือนออกแชร์ก็จะพาที่บ้านพาแม่ไปกินข้าวอะไรเงี้ยบอกว่าขอบคุณมากๆเลยว่าที่แบบให้โอกาสพี่อะไรเงี้ย คือเรามีกำลังใจเนอะแล้วก็มี มีความหวังแล้วก็ เวลาลงเฟซอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็จะแบบโอ้โหแบบแก แกแบบทำนู่นทำนี่ได้เยอะกว่าฉันอีกอะไรเงี้ยเพราะเพื่อนบางคนแต่งงานแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลยแต่ว่าเราได้ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
ถ้างานนี้ส่วนมากพี่เขาทำเองเขาส่งงานแล้วก็เขาก็ทำมันมีอุปกรณ์เสริมที่ใช้มือสนามมือค่ะช่วยเขาเขาทำเนี่ยในคอมอะค่ะเขาช่วยทำเองได้ ถ้าช่วยเขาว่าสามารถก็แขนไปไหนอะไรเงี้ยถ้าลำบากก็ต้องช่วยแขนเขาถ้าเขาไปได้ก็เขาปล่อยให้เขาไปเอง ดีใจค่ะที่เขาได้ทำงานเขามีรายได้อะไรเงี้ยแต่ก่อนนี้ก็มองไม่มีรายได้มันแค่จิตอาสาเฉยๆเขาถึงไม่มีเงินเดือนตอนนี้เริ่มมีเงินเดือนเขาดีใจ
จุดเปลี่ยนก็คือมีเงินเดือน แล้วก็สามารถให้พ่อให้แม่แล้วก็ซื้อของให้น้องได้ แล้วก็พาน้องๆที่มาอยู่ที่บ้านพาไปเลี้ยงขนมมาได้ด้วยกัน ขอบคุณ ที่ให้โอกาสค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้ทำงานนี้คือ ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ค่ะ
โครงการนี้เราเพิ่งเริ่มทำปีนี้เป็นปีแรก แล้วเราก็คาดหวังว่าเราจะทำต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับ เพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องคนนะโดยเฉพาะเด็กสตรีและคนพิการเนี่ยก็เป็นนโยบายของ ธนาคารที่เรามีหน้าที่ต้องช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว เราก็หวังว่าสิ่งที่คนพิการในเครือข่ายของเราได้ทำเพื่อช่วยเหลือสังคมเนี่ย นะผลที่มันได้เนี่ยมันไม่ใช่นอกจากตัวคนพิการอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเขายังช่วยเหลือคนในอนาคตที่จะปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางท้องถนนด้วย
ในช่วงที่ผ่านมาสัก สี่ห้า ปีเนี่ยนะครับ ทางมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยได้ร่วมงานกับคนพิการอยู่แล้วพอต่อมาเนี่ยครับรัฐเนี่ย มีแนวทางที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยส่งเสริมให้คนพิการเนี่ยทำงาน แต่ตอนนี้เขาได้ทำงานบางคนนะครับ งานตรงนี้ถือเป็นรายได้หลักของครอบครัว แต่ณขณะนี้เนี่ยพอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาได้รับการจ้างงาน แล้วเขาทำงานอย่างมีศักดิ์ศรี
สิ่งที่เห็นชัดที่สุดเลยเนี่ยก็คือว่าแน่นอนคนพิการเนี่ยจากเดิมซึ่งไม่มีโอกาสที่จะพึ่งพาตนเอง กลายเป็นคนซึ่งได้ทำประโยชน์กับสังคม แล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองเลี้ยงชีพได้ เพราะว่าได้รับ ค่าจ้างเนี่ยค่าบริการจากไทยพาณิชย์มาสนับสนุนทุกเดือนเพื่อไปทำการรณรงค์เรื่องการลดอุบัติเหตุ อันนี้เห็นชัดๆว่าคนพิการตัวเองได้นะครับ เป็นงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่าในสังคม ครอบครัวคนพิการนี่ก็เบาขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเดิมจะต้องช่วยดูแล ตอนนี้คนพิการหลายคนกลายเป็นคนดูแลคนดูแลครอบครัวไปในตัว เมาไม่ขับกับไทยพาณิชย์ อันนี้ก็จะทำให้ งานทางด้านความรับผิดชอบต่อสังคมของไทยพาณิชย์เนี่ยขยายวงออกไปอย่างอย่างเป็นรูปธรรมกว้างขวาง แล้วก็เป็นงานที่มีประโยชน์ต่อสังคมอย่างมากนะ